มาออเดอร์จาก พี่นิพิจิตร นำเสนอ <laughs> วันนี้เอาเยอะที่สุดแล้วในรอบหลายอาทิตย์
ใช่ ใช่450ครับ
450 เต็มรถเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ดูข้างใน โอ้
แน่นๆมีทุกเมนูรวมของใหม่หมดเลย
แล้วก็แวะมาหน้าร้านด้วยกินเมนูอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่นมสด
คุณนักกินมาก ดูข้างในนะพี่นี้มารอคิว นานไหมพี่นี้
นานมาก นานมากคนเยอะมากร้านสวยมาก
<laughs> ข้างในอะดูข้างใน
มีโอกาสแวะมานะคะกำแพงเพชรของดีของเมืองกำแพงนะคะ
ร้านชามั้ยกำแพงเพชรนะครับ โอเคฝากร้านพี่นี้ด้วยที่บึงสีไฟ
ฝากร้านด้วยนะคะใช่
ใช่ไหม
ริมบึงสีไฟค่ะ
ริม
ป้ายสีชมพู ทำมาใหม่เขียนว่าชามั้ยบายนี้ริมบึง
ครับ ริมบึงสีไฟน่าจะรู้จักกันแล้วนะริมบึงสีไฟจังหวัดพิจิตร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเควันนี้เต็มดูเต็มคันรถเลยครับ โอเคพี่นี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเก็บบรรยากาศด้านนอกร้านนะครับผมร้านชามั้ยนะครับคือคึกคักมากครับด้านในยังทยอยมากันเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ทยอยมากันเรื่อยๆเลย
ค่ะบ๊ายบายสวัสดี
เก็บบรรยากาศด้านในกันนะครับเต็มเลยด้านใน เต็มเกือบทุกโต๊ะเลยครับโต๊ะด้านข้างยังมีว่างอยู่นะครับเก็บบรรยากาศนะครับ
อ๋อขออยู่ไหนไปแล้วบ๊ายบาย